อิหยังนี่แม่
มันบ่งาม
ค้างอั่นข้าวโป่งไปหยัง ค้างไปหยังนี่
มันไปทาน
เพิ่นเฮ็ดบุญหยัง
เฮ็ดบุญเขาจี้เขาเชือก บุญเขาจี้เขาเชือก เขาอ่อนอ่อนอยู่ประสาทนะดูนท่านเนาะ เฮ็ดไงเขาเฮ็ดยังไง
เอาจักแผ่นนี่ เอาไปไสแหน่มื้ออื่นเช้า เอาไปไสแหน่มื้ออื่นเช้า มื้ออื่นเช้าเอาไปไสแหน่
เอาไป ยามหมกมุ่งแผ่นหนึ่ง เอาใส่ ขันกระยองใส่ผ้าเขาแผ่นหนึ่ง มีใส่ อันนี้ก็เอา ไปทาน สามแผ่น ไปจบ
แซ่บบ่เจ้าของซิมไปนี่
ฮะ
ซิมไป
แล้ว โอเค ไปยาโอเคก่อนหนึ่ง ไปบีทานใส่ผ้าเขาใส่ขันกระยองกับผ้าหนึ่งก่อนหนึ่ง ไปสร้างศาสตร์พอใหญ่ไม่ใหญ่กัน ครึ่งหนึ่ง
เขาเอิ้นบุญหยังเกาะแม่
ที่
บุญข้าวจี่ เดือนสามบุญข้าวจี่ เดือนสี่บุญผะเหวด เดือนห้าสงกรานต์ติ เดือนห้าอิหยัง
ฮะ
เดือนห้าสงกรานต์ติ
เป็นละการ
สุกแล้วครับพี่น้อง เริ่มสุกแล้ว ช่วยเริ่มสุกเริ่มงามแล้ว
เลี้ยงหกเลี้ยงบ้านที่ห้า
นี่นะครับ อยู่บ้านเอิ้นข้าวเขียบ หรือข้าวข้าวโป่ง ยายแตวเป็นคนย่าง เอาบอกเพิ่นแหน่
ฮะ
กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าว่าจั่งซี้ กดติดตามแหน่เด้อจ้า เอาเว้าได้เว้าได้บ่นี่ กดติดตามแหน่เด้อจ้า
แม่เด้อจ้า
โอเคครับพี่น้อง อันนี้คุณยายเพิ่นเพิ่นขางข้าวโป่งหรือกี้ข้าวโป่งนะครับผม ส่วนข้าวจี่เดี๋ยวเพิ่นสิมากี้ยามมื้อเช้านะครับ ถ้าตื่นทันสิมาอัดคลิปอีกนะครับผม ตื่นบ่ทันเราก็เบิ่งวิธีขางข้าวโป่งหรือข้าวเขียบบ้านเรานะครับ แซ่บอยู่บ่นี่